ก็รีบส่งมาให้
ถึงเร็วนะ เพราะว่าศูนย์มันอยู่บุรีรัมย์ไง
ไม่ส่ง ส่งมาจากแปลงตัวอย่างนะคะ
กรอบแห้งเลย หมักแห้งรุ่นนี้สมบูรณ์เลย กรอบ สวัสดีครับผมชื่นชัยบุญปกนะครับเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรรวมใจบ้านไคเสนียดตำบลหนองบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้มา ตาก ฟ้าทะลายโจรนะครับในช่วงโควิดนะครับ ก็ในกลุ่มก็มีการรวมสมุนไพรแล้วก็ไปหาสมุนไพร มา ตากแล้วก็ บดแล้วก็อัดแคปซูลเองเพื่อช่วยชาวบ้านนะครับ และเพราะว่าเอาไว้กินเพื่อที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะฮะ แล้วก็มีการ หลายคนก็ไม่มีแบบแคปซูลไม่สามารถที่จะกินสดๆได้ก็เอาตัวสดๆนะครับมาแลกตัวที่เป็นแคปซูลจากเรา และบางส่วนเราก็เอาไปแจกคนที่อยู่ในศูนย์ กักตัวนะครับที่บ้านเกษตรนี้อยู่ทั้งหมด2ศูนย์นะครับที่วัดป่าแล้วก็ที่วัดบ้านนะครับแล้วก็อีก ที่หนึ่งก็คือว่ากักตัวอยู่ที่บ้านแล้วตอนนี้ก็คือไปช่วยทาง วัดโพนะครับศาลาพันปีนะครับนี่คือตัวที่แจก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ผู้ที่ อยากจะช่วยนะครับในการสมทบนะครับก็สามารถที่จะร่วมสมทบในเรื่องของฟ้าทะลายโจรนะครับหรือไม่ก็ในเรื่องของ ทุนในการ มาเขาเรียกว่าไงพวกวัตถุดิบอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการช่วงนี้เราสร้างเครือข่ายแนวร่วมนะครับก็คือวันนี้มาขอยืมสถานที่เครือข่ายนะครับก็คือบุญมีชัยฟาร์มในการตากฟ้าทะลายโจร รอบนี้เป็นรอบที่3นะครับแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น กระชายนะครับกระชายเพราะเราไม่ได้ใช้แค่อย่างเดียวนะครับเราทำทั้งฟ้าทะลายโจรทั้งกระชายแล้วก็ทั้งขมิ้นแล้วก็รวมไปถึงขิงนะครับและตอนนี้ก็คือมีน้ำ ต้มชานะครับสี่แม่ทัพต้านไวรัสนะครับก็มีหอมมีกระเทียมมีขมิ้นแล้วก็ขิงนะครับตัวนี้ก็ตอนนี้ก็เอาไปร่วมบริจาคให้ที่วัดโพนะครับก็สิ่งนี้ก็ถ้าพี่น้องคนไหนที่อยากจะร่วมสมทบกับเราก็ ติดต่อได้โดยตรงกับผมนะครับหรือไม่ก็ที่นี่นะครับที่บุญมีชัยฟาร์มนะครับกับกุ้งนะครับก็ฝากไว้นะครับทุกคนเราต้องไม่ทิ้งกันนะครับฝากไว้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัยบุญมีชัยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่มีสมุนไพร นะครับต่างๆนะครับ สามารถเอาสมุนไพรเนี่ยมาตากในโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ได้นะครับ ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือว่าสปก.ของอำเภอท่าตูม นะครับ ชาวบ้านหรือใครมีสมุนไพรอะไรเนี่ยมาตากได้นะครับ ใช้ งาน ในโรงเรือนเนี่ยได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับ การตากสมุนไพรในโรงอบนะครับผมครับสวัสดีครับ